สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มีงานติดแอร์นะเดี๋ยวจะมา รีวิวสินค้าตัวนี้นะไม่ได้ขายนะ แค่ว่าซื้อมาใช้งานว่ามันจะใช้งานดีไหม ส่วนตัวนี้นะมันเป็นน้ำยาที่เอาไว้ทา บริเวณหัวแฟร์ท่อแอร์นะตอน จะทำการขันเข้าระบบอ่ะมันก็คือเป็น เหมือนเป็นซีลเหมือนกับเป็นปะเก็นประมาณนั้นนะครับผมแต่ เนื้อน้ำยามันจะ ข้นๆเหนียวๆนะมันจะไม่แข็ง ระยะยาว ไปก็ ต้องรอดูว่ามันจะ ใช้งานได้ดีไหมป้องกันน้ำยาแอร์รั่วได้ดีไหม ครับผมเดี๋ยวเราไปทำการ ติดตั้งแอร์แล้วก็ใช้งานตัวนี้ดูนะครับผมขอบคุณครับ ครับผมหลังจากที่เราตัดท่อบาน ท่อทองแดงเรียบร้อยแล้วนะก็เนี่ยใช้น้ำยาตัวนี้มาทาบริเวณ ไอหัว paper องศามันนะหัวแฟนเนี่ยนะก็คือ ก็ทาให้มันเนียนๆหน่อยแล้วก็ เข้าระบบครับผมก็ หลังจาก ใช้งาน วันนี้ก็ ต้องดูระยะยาวๆนะว่ามันจะ เป็นผลยังไงเกิดขึ้นบ้างครับผมวันนี้ ติดแอร์แคเรีย4ชุดนะครับผมก็ หลังจากเข้าระบบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทำการ vacuum ดูดอากาศดูดความชื้นออกนะ เป็นแอร์ใหม่ตัวนี้ก็คือเราทำการ vacuum ก่อนดูดความชื้นดูดอากาศออกแล้วก็ถึงจะทำการปล่อยน้ำยา น้ำยามันก็จะมีอยู่ที่ ตัวคอยล์ร้อนอยู่แล้วนะถ้าแอร์ใหม่แทบทุกค่ายก็น้ำยาจะอยู่ที่คอยล์ร้อน ก็หลังจากทำระบบอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ปล่อยน้ำยาเดินเครื่อง run เครื่อง ครับผมตัวนี้เป็นบ้านของลูกค้านะครับผมใช้ บริการมา ตลอดครับผม ก็ วันนี้ก็สร้างบ้านใหม่ก็ใช้บริการติดแอร์ แคเรียไป 4 ชุด ก็ นอนเย็นสบาย ก็ สำหรับ น้ำยาที่ทาหัวแฟนนะ ก็เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะมัน ใช้ดีไม่ดีอันนี้ไม่รู้ แค่ เห็นมีผลิตภัณฑ์ สำหรับช่างแอร์ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูครับผม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ